พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนครับ การพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนพูด เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่น เพราะในเรื่องเดียวกันแต่ละคนอาจมีมุมมองและความคิดเห็นแตกต่างกันได้ ข้อคำนึงในการพูดมีดังนี้ หนึ่ง คิดให้ดีก่อนพูด สอง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี สาม มีเหตุผลโดยยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เห็นจริง สี่ เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่อง ไม่พูดวกวน ห้า เนื้อหาการพูดเป็นเชิงสร้างสรรค์ หก หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวของตนเองและผู้อื่น